สวัสดีครับ ไม่ต้องตกใจนะฮะ วันนี้ไม่ได้พาไปทำอาหารหรืออะไรนะจ๊ะ วันนี้พอดีมาหาข้าวแดกแถวๆนี้หน่อยนะครับ หิวไม่รู้จะกินอะไร เปิด YouTube ไปเจอช่องก้องทรงเอ ก็เลยมาขอเขาแดกสักวันหนึ่งวันนี้นะฮะ ก็อยู่ที่หน้าบ้านพี่ก้องแล้ว นี่ PCX ที่เราเคยมาถ่ายตอนนู้น แต่ตอนนี้พี่ก้องเขาเป็นทรง A ของแท้แล้วนี่ มีกระบะฟิ่งด้วย นี่คือเบื้องหลังของก้องทรงเอนะฮะ
สวัสดีครับ
โอ้โห แดกกันแบบนี้เลยนะเจมึงหิวขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
หิวไหมพี่
<laughs> เมื่อกี้เราได้ถ่ายทำไปแล้วไปรอดูในคลิปพี่ก้องทรงเอด้วย
อ่า
พี่ก้อง ตอนนั้นที่เจอกันนานแล้วเนาะแต่ตอนนู้นแต่รถคันเดิมใช่ป่ะ
นานแล้ว ใช่ใช่
คือ PCX
ใช่คันเดิม
แต่มีงอกมาหนึ่งคันตอนนี้นี่ กระบะคันนี้ นี่ปกติถ่ายเสร็จก็กินกันแบบนี้
ใช่ก็กินกันแบบเนี้ยทุกวัน
อ้าวและตรงไอ้ไต่ไอ้ตัววันนี้ไม่อยู่เหรอ
ไม่อยู่แต่บางทีมันหิวมันถึงจะอยู่
<laughs>
วันนี้ยังใส่ไม่หิว
เออ
เงินออกเงินออก
เงินออกอ๋อไปแดกที่อื่น
เงินออกแล้วไง เออ
ได้
เออเฮ้ยคุณไม่ได้ใส่ชุดเชฟแล้ว <laughs> ดูไม่เป็นคนทำอาหารเลยเนี่ยเออนี่
จะใส่ยังไง
เออ
มึงเอากูไปใส่
โดนกูขโมยเอาชุดมาใส่นี่หมดราศีเชฟเลยว่ะเดี๋ยวเพิ่งกินดิเพื่อน
ว่าไง
ไปดูรถก่อนดูรถก่อนเออ
ได้ดิ ไปเลยดูรถคันไหนอะ
เอามอไซค์ก่อนมอไซค์ก่อน
มอไซค์อ่ะไป
ไปอัปเดตหน่อย
ตอนนั้นยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เออ
ใส่แค่โช้คมั้งตอนนั้นรู้สึกว่า
อัปเดตหน่อยตั้งแต่ตอนนั้นไปทำอะไรมาบ้างเนี่ย
ก็ตั้งแต่หลังจากนั้นก็ เปลี่ยนโช้ค
โชค
ตอนแรกมันเป็นสีดำใช่ไหมแล้วนี่ไปเปลี่ยนเป็นสีแดง ก็เป็น YSS เหมือนกัน
ของแท้ของปลอมเนี่ย
อันนี้ของแท้ ของแท้ของแท้
<laughs> ไอสัตว์ตอนนั้นถ่ายของไอ้ต่ายคนเขามาแซวเต็มเลยเหี้ยของปลอม
เอาเรื่องแล้วก็นี่มีท่อ
เอ้ย
กู
กู มหาชัย
แล้วก็
สเต็ปเครื่องอะ
ไล่ข้าง
ไงค้างอีกแล้วอันนี้ด่าใครครับเนี่ยหรืออะไรครับ
อ๋อเป็นติ๊กเกอร์ติดเฉย
<laughs>
ทูรี่
ทูลี่
ก็ ไล่ข้างแล้วก็มีใส่กล่อง นี่
สปอนเซอร์นี่ใช่ป่ะ
ใช่ใช่สปอนเซอร์ตอนนั้นเขาเข้า
ตอนนั้นเห็นเข้าอยู่แล้วจะทำเพิ่มกว่าเดิมไหม
ก็ทำไปเรื่อยๆค่อยค่อยๆไปแล้วก็ใส่ทำล้อสี
เออนี่ถ้าเกิดกูมาเห็น
โครเมียม
ล้อสีนี้ก่อนที่กูจะทำล้อเวสป้านี่อาจจะเอาสีนี้เหมือนกันนะเนี่ยแต่ของกูแค่ทองธรรมดาไม่ได้แบบทอง
อันนี้มันไม่แบบโครเมียมอ่ะ
มันเป็นแบบ
ใช่มันจะเงา
มันจะดูเงาๆเนอะ
เหมือนชุบโครเมียมอ่ะ
เออ
นี่อันนี้นี่ทีเด็ดอยู่นี่เลย
present เลย
นี่เป็นไง ในตำนานติ๊กเกอร์ในตำนาน
เออ
เท่ไม่มีจะแดก
แต่มาที่เนี่ยมีแดกแน่นอนเพราะทำกับข้าวทุกอาทิตย์ไอ้เหี้ย นี่กล่องเมื่อกี้กล่อง API
แกะกล่อง API
เออแล้ว ลูกเลิกอะไรได้ไหมหรือแค่ชุดข้างเดียว
ชุดข้างอย่างเดียว
ชุดข้าง
เอาแค่แบบแล้วให้มันได้ต้นอ่ะช่วง
เหมือนที่เขาบอกกันข้างโอเพ่น
แซงช่วงอะไรเงี้ย
กับรถไต่นี่ใครแรงกว่า
ก็ทำไปเรื่อยๆ โอ้โหไอ้ต่ายไม่ได้เห็นตูดหรอก
<laughs>
ไอ้แต่แรงจริงอันนี้
จริงเหรอโอ้โห
13 14ได้อยู่
คืออะไรวิ
เออวิ่งอะ
ความเร็ว
ความเร็วมันอะ
นึกว่า13-4 วิดับ หยอกหยอกหยอกนี่โคตรซิ่งเลยว่ะ
แต่ก็ไม่กล้าขับเร็วหรอก
แล้วไม่คิดจะเอารถยี่ห้ออื่นบ้างเหรอนี่มั่นคงใน PCX มากเลยนะ
ก็ใช่ไงชอบ PCX อะ
อืม
ช่วงนั้นเพิ่งออกมาพอดีเห็น PCX อะ
เออ
กด PCX แม่งเลย
จับไปเลย
เลยชอบ
เออ
แต่ก็ ไม่แน่ อนาคตก็ไม่แน่ก็ชอบไง
เพื่อ เพื่ออาจจะขยับ
พอเราก็ชอบรถอยู่แล้วแต่แต่งรถไม่ค่อยเป็นหรอกเวลาแต่งก็ถามพวกน้องๆมัน
อืม อืม
เขาทำอะไรกันมั่ง
ถ่ายไอ้ไตอ่ะไอ้ไตรู้ดี
โอ้โหจ่ายแม่งมั่วเลย
<laughs>
ตัวมั่วเลย
นี่แม่งไปไหนเนี่ยตอนแรกจะถ่ายมันด้วยเนี่ยแม่งหายไปไหนไม่รู้เนี่ย
ออกไปข้างนอกแล้ว
เออพาเมียไปไหนไม่รู้
พาเมียไปกินข้าว
ถ้าทำมาขนาดนี้ท่อขนาดนี้ต้องขอฟังเสียงหน่อยว่ะกล้อง
ได้
อาร์ตเครื่องหน่อย เขาจะด่าปะเนี่ย <laughs> นิดเดียวนิดเดียว
อันนี้กึ่งหมกกึ่งเปิด นะ ได้อะ
ได้ ดับเลย
อ๋อ
ได้โดนชาวบ้านแถวนี้ด่าแน่ <laughs> ไอสัตว์เย็น
ไม่เคยเบิ้ลแต่อยู่ในนี้ก็ อยู่ในซอยบ้านก็ขี่แบบเบาๆ อะไรเงี้ย
วันอาทิตย์ของกูต้องมาฟังเสียงที่อะไรเนี่ยคนชาวบ้านแถวนี้คงคิดไอชิบหายเฮ้ยแต่เสียงเอาเรื่องอยู่อะ
ได้อยู่
ฟิ่งเลยอะฟิ่งเลยอะ
แต่ตอนนี้รู้สึกคาร์ดแม่งหมดต้องจะไปเปลี่ยนคาร์ดใหม่
อืม
ก็นานแล้วนะ
เออ
รถมันก็ต้อง ทำไปมั่งแต่ก็ดูแลอย่างดี
ก็คืออยู่ step นี้แล้วพอแล้วขี้เกียจทำแล้ว
ใช่ก็เราไม่รู้จะไปวิ่งกับใครเอาแค่แบบ
อืม
ให้มันพอได้แบบนิดนึงก็เอา
แค่วิ่งหนีตำรวจทันก็พอแล้วเวลาช่วงนั้นจะ
ใช่
หยอกหยอกหยอกแล้วไม่ใส่ล้อตัว17อะไรแบบเขาบ้างเหรอ
มีล้อ17ก็มีใส่แล้วก็ถอดอะไร
อ้าวเหรอ อ๋อสุดท้ายมาจบอันนี้
ก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาข้อ17 ก็อยู่
อืม อ๋อ
ก็เอาไว้สับไปสับมาเนี่ย
สับไปสับมา
อ่า
อันไหนมันวิ่งดีกว่าวะ
ล้อเดิมวิ่งดีกว่าเยอะ
อย่างนี้ดีกว่า
ใช่แล้วมันเหมือนปลอดภัยกว่าด้วยมัน
อืม
ช่วง balance มันดีกว่าอะไรดี
คือมันก็สร้างมาเพื่อรถแบบนี้อะนะ
ใช่
เออ
ใส่ขอบ17แล้วแม่ง รอบไม่ได้ปะ
เหรอ
เอออันเนี้ยมันจะได้กว่าล้อเดิมเนี่ยวิ่งกว่าจริงๆ
อืม
อันนี้พูดเรื่องจริงเลย
อ่านี่โหมีนี่ตุกติกเกินเยสเคเอาเรื่อง <laughs> อ่ะนี่จบภาคของ
ก็
PCX ไปแล้วนี่แต่คนนี้กูเพิ่งเห็นเลย นี่มาไงครับเนี่ยคันนี้
อันนี้ก็เพิ่งได้มาเพิ่งออกมา
เพิ่งออกมาคือออกมาจากอะไร <laughs> พูดให้เคลียร์หน่อยเพิ่งออกมา
ไม่ใช่หมายถึงเพิ่งออกรถ
เพิ่งออกรถเพิ่งออกรถเออเพิ่งออกรถ
เพิ่งออกรถมา อ่า
กระบะเฉยเลย
ก็เดิมๆไม่มีอะไร
ทำอะไรบ้างยัง
ก็
ที่เห็นก็ล้อแล้ว
จัดทรง
อืม
ก็แม็ก โหลดหน้า2หลัง5
แล้วมี concept ว่าจะเพิ่มกว่านี้ไหม
ก็ค่อยๆไปอ่ะ
ค่อยๆไป
ก็จะไปเรื่อยๆก็มีท่อใบหนึ่ง
ตอนนี้ใส่ท่อแล้ว
ใส่ท่อแล้ว
แล้ว reflash map กล่องอะไรแบบเขาบ้างไหม
มาก็ใส่ท่อ ยังไม่คิดถึงขนาดนั้น
ยังเหรอ
เพราะว่าเรารถใช้งานด้วย
อืม
แต่ไม่แน่อาจก็จะทำแบบ step ใช้งานอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ค่อยๆไปข้างหน้าก็
ข้างในอ่ะข้างในอ่ะ
เปลี่ยนแค่จอซื้อจอมาติด
เฮ้ยโอ้โหแอบใช้ของที่ให้ไปด้วยนี่หว่า ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ใช่ โคตรเฟี้ยวเลยเฮ้ยแต่แม่งดีนะเว้ย
<laughs> จริงป่ะ
เออโคตรดีเลยตั้ม
ลองใช้ดูใช่ป่ะ
เออแม่งชาร์จแบตด้วยอะไรด้วย
เออ
แม่งใช้ดีแล้วแน่นด้วย
ท่ออะไรอะขอไปดูท่อหน่อย
ชอบแบบ
เอ้ยต้องงี้
นี่
เย็ดลูท่อฟิ่งว่ะ
ท่อซิ่งทั้งเส้นอะแต่เสียงแบบ เอาแบตเราเอาแบตไม่ดังมากเอาแบบเบาๆเรารถใช้งานด้วยไง
เออ เฟี้ยวเฟี้ยวนี่ รถจะสวยกว่านี้ขึ้นเยอะเลยนะถ้ามึงเอาติ๊กเกอร์ไอ้เชี่ยนี้ออก <laughs> หยอกหยอกหยอก นี่พี่ก้องเรามา ขี่กระบะแล้ว
ก็แบบเวลาซื้อพงซื้อพ็อปอย่างเงี้ย
ก็ต้องขน
เราต้องขนพ็อปขนอะไร
พ็อป
ไม่เหมือนแต่ก่อนหูต้อง นั่งมอไซค์แบกบางทีของมันใหญ่อย่างเงี้ย
เออ
ก็เลยออก เราได้ใช้งานด้วยไงเรื่องแล้วก็
อืมอืม
ออกไปเถอะไม่ใช่ว่ามีหรือว่าอะไรหรอก
มันต้องใช้งานคนทำงาน
มันต้องใช้งานด้วยเราถึงออกมา
เออ
แต่หลักๆก็ขี่มอไซค์ซะมากกว่า
อ๋อเหรอเออ
ก็ยังชอบมอไซค์
ก็ว่าอยู่นี่ออกมากี่เดือนแล้วเนี่ย
3-4 เดือนนี่เนาะ
เหรอ
โอ้โหออกมาตอนแรกโดนเจิมไปก่อนเลย
ทำไมฮะ
เพิ่งไปเปลี่ยน
อ๋อเจอไปแล้ว
โดนเขาถอยชน
อ๋อเหรอปะโถ
แต่ก็เคลมประกันไป
เออ ก็ประมาณนี้ก็เดี๋ยวมีอะไรจะแต่งเพิ่มมั้ยเนี่ยกระบะ
เออ น่าจะไปตอนแรกก็คิดไว้ว่าจะไปทำเปลี่ยนฟิล์มใหม่
อ่าฮะ
แบบรถซิ่งหน่อย
อ๋อ
ฟ้าใสอะไรเงี้ยนะ
อ่าฮะ
สีใสแว่นมองเข้าไปเห็นข้างในว่าเท่ๆ
อ๋อชอบแบบใสๆเหรอ เดี๋ยวตำรวจก็เห็นดิ <laughs> มืดๆจะดีแล้วไม่เหรอ
เห็นก็ไม่เป็นไรเราไม่ได้ทำ
<laughs> เออ เราไม่ได้มีอะไรอ่ะเออ
เราไม่ได้ทำผิดอะไรแต่ว่าจะติดมากเนี่ย
<laughs> โอ้โหมึงขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยไอ้เหี้ยนี่เดี๋ยวรอดูพี่ก้องมาเล่นกระบะเลยครับนี่ ยังไม่เคยบอกใครเลยใช่ไหมเนี่ย
ยัง
ไม่เคยออกสื่อเลยมั้งเนี่ย
ไม่เคย
เออ นี่พี่ก้องมาเล่นกระบะแล้วนะครับเดี๋ยวรอดูว่าเขาจะซิ่งไปขนาดไหน
เราจะขยับไปเรื่อยๆอ่ะ
เออ จริงๆวันนี้ก็แค่มาอาศัยกับข้าวเขากินนะฮะวันนี้ก็ได้กินไปแล้วเดี๋ยวไปรอดูที่ช่องพี่ก้องทรงเอนะฮะคาดว่า หลังจากนี้ถ้า อาทิตย์ไหนไม่ได้มีไปไหนเย็นๆกูคงเลี้ยวเข้ามานี่บ่อยแล้วก้องกูคงต้อง
เออมาได้ทุกวันมาได้ทุกอาทิตย์อ่ะ
ขอฝากท้องที่นี่แล้ว
เออมาทุกอาทิตย์อะเพราะว่าเวลาทำคลิปแบบชอบทำเยอะๆไง
อร่อยด้วย อ่า
ทำเผื่อคนอื่นด้วย
เออกูเจอเขาเรียกว่าอะไรอู่ข้าวอู่น้ำแล้วตอนนี้ <laughs> นอกจากไปหาอู่รถถ่ายนี่ไปเจออู่ข้าวอู่น้ำแล้วตอนนี้
เออ เข้ามาได้เลยแหม
นี่ เออได้ก็รอดูนะครับว่าพี่ก้องเขาจะแต่งกระบะซิ่งไปอีกแค่ไหนแล้วก็ PCX ก็นี่ก็ตัวแรงเลย ก็วันนี้ขอบคุณพี่ก้องมาก
ครับผม
มาทำกับข้าวให้กินแล้วยังให้ดูรถคันใหม่อีกนะครับ วันนี้ไปก่อนแล้วอย่าลืมดูช่องพี่ก้องด้วยก้องทรงเอนะครับผมกับ Moment Racing วันนี้ไปก่อนแล้ว เดี๋ยวคืนชุดเขาด้วย หรือ
เออคืนก่อนเดี๋ยวเอาชุดกูกลับบ้านนี่ทำมาหาแดกไม่ได้เลย
หรือขอเขาดีว่ากูเริ่มติดใจชุดนี้เหมือนกันเนี่ยโอเค
เอาไปนี่ทำมาหาแดกไม่ได้เลย
<laughs> โอเควันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เข็นรถไปเลย
เฮ้ยมาพอดีเลยเว้ย เฮ้ยโอ้โหตัวแรง นี่เมื่อกี้พี่ก้องบอกว่ารถเขาแรงกว่ารถคุณอะ
ใช่ใช่
เอ้ายอมง่ายๆเลยไอ้ชิบหายยอมง่ายๆเลยเหรอ
ใช่ยอมง่าย
กูนึกว่าจะเฮ้ยไม่ได้พี่ผมรถผมแรงกว่าอย่างนี้ ยอมเลยเหรอ
ๆยอมเลยยอมเลย
ยอมเลยเหรอ ทำไมอ่ะแล้วรถเขาทำอะไรมั่งอ่ะ
ก็ข้างโอเพ่น
เหรอแล้วเราอ่ะ
ข้างโอเพ่นเหมือนกัน
เอ้าแล้วไม่แรงทำไมเขาแรงกว่า
คนละร้านคนละร้าน
เอ้ยคนละร้านคนละสำนักเว้ยเฮ้ยคนละเจ้าว่ะเฮ้ยเราล้อซี่ด้วยนะเว้ยไม่แรงกว่าเหรอ
คนละเจ้าคนละเจ้า ฮะ โอ้ยล้อนี้แรงกว่าล้อเล็กแรงกว่า
อ้าวเหรอ
เห็นนะบอกแล้วล้อเดิมมันวิ่งกว่า
จริงเหรอ
นี่มัน ไอเวลาตะกุยอะแบบเวลาแบบว่า
ตะกุยตะกุย
ไม่
เวลาล้อมันวิ่งอ่ะ
เวลา มันนี่มากกว่ารอบ
รอบมันเร็วกว่า
ล้อมันไวไง
มันเยอะกว่า
รอบมันไวกว่าไงเพราะล้อเล็ก
ล้อมันเล็กไง
ไอ้ไม่ได้เบาเฉย
แต่ถ้าช่วงไหลก็น่าจะ
อ๋อเหรอ
ล้อใหญ่ก็น่าจะดีกว่า
เฮ้ยแล้วกล่องเกิ่งอะไรก็เหมือนกันทำไมยอมได้ไงวะ
มันทำของมันเองอะ ไอ้ไก่อะ
เฮ้ยวันนี้ไปไหนนะวันนี้อยู่ยศนี่โถเดินหนีเรื่อยเลย
หิวข้าวอ่ะ
<laughs> ตอนแรกจะไม่มีมึงอยู่แล้วเนี่ยมึงเลี้ยวมาพอดีเลย
เออ ไม่น่ากลับบ้าน
ไม่น่ากลับเร็วเลย
แรกว่าจะ แวะไปนู่นนะ
แล้วจากวันนั้นมีอะไรทำอะไรเพิ่มมั้ยเนี่ยจากวันนั้นที่ไปถ่ายหน้าออฟฟิศอ่ะ
ตอนนู้นเลยนะ
ตอนนู้นเลยอ่ะ
มี ขึ้นล้อใหม่ครับ ล้อใหม่ล้อดี
เหรอ
ครับแล้วก็ดุม
เปลี่ยนล้อ
แล้วก็มีครับล้อดี
อันเนี้ยเหรอ แพงมาเดี๋ยวนี้
3,000ของผมได้มา3,300
ของก๊อปหรือของแท้เนี่ย
แท้ดิ
เฮ้ยโอ้โห
แท้เลย
วันนั้นคนแซวยับเลยที่ถ่ายรถมึงตอนแรกอะว่าโชคปลอมอ่ะเฮีย
ใช่ แล้วก็ยังไม่เปลี่ยนเลย
เออ
เพราะว่าไม่รู้จะทำอะไร
เฮ้ย
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ยังขี่อยู่วะเนี่ย
ครับผม
ยังขี่อยู่เรื่อยๆป่ะคันนี้ขี่อยู่เหรอ
ขี่อยู่ขี่ทุกวัน ขี่ทุกวันพี่
เหรอ นี่มันบ้าน PCX นี่หว่าไม่คิดจะเอาอย่างอื่นบ้างเหรอนี่ผ่านมาหลายปีแล้วนะคุณยังขับ PCX อยู่เลยเหรอ ชอบ
มีแต่อย่าซื้อเพิ่มนะ
ขับยังไม่ถึงปีเลยพี่
ซื้อ PCX เพิ่มอีก
ก็ตอนนั้นที่คุณเอาของพี่ก้องไปขี่แล้วคุณบอกอยากได้คุณใช่ป่ะคุณก็ออกมาเองแล้วแบบผ่านเวลาไปเห็นมันออกรุ่นใหม่มาเยอะแล้วไงคิดว่าจะเปลี่ยน
โอ้ ตัวใหม่ไม่ค่อยชอบ
เหรอ ไม่ชอบรถ
ไม่ชอบคนขาย
ไอ้จัดเขาไปทำที่อะไร
เมื่อกี้ก็ได้ยินเสียงไปแล้วนะตอนขับเข้ามาซิ่งอยู่นี่หว่า ท่
ซิ่ง
อที่เดียวกันมั้ยเนี่ย
สำนักเดียวกัน
ก็เดียวกันซื้อมาวันเดียวกันเลย
เฮ้ย เหรอ
ใส่วันเดียวกันน่ะ
เย้เคเอาเรื่อง
มาพร้อมกัน
ไปกินข้าวไปกินข้าวไปข้าวไปข้าวไป
ให้มันไปซื้อด้วยนะท่อเนี่ย
แค่นี้เหรอ
ฮะ
ฝากมันไปซื้อไม่รู้แม่งหลอกราคากูหรือเปล่าก็ไม่รู้
กูว่าโดน
ได้เท่ากันได้เท่ากัน
กูว่าโดนต้องมีมั่งอ่ะต้องมีหักเปอร์เซ็นต์มั่งอ่ะ
เออ
เออ
มีอ่ะ
นี่ครับผมนี่ Moment Racing ครับนี่ พอดีมาทีหลังฮะพี่ตั้มเลยให้มาถ่ายเองฮะนี่ครับสติกเกอร์คุยเป็นไงนี่เจ้ากล้วยนี่เพิ่งไปซ่อมไดสตาร์ทมานะฮะเนี่ย โอ้โหหมดไป2,000 กว่า นี่ครับผม นี่ครับคออะไรนะมีเนียมเหรออะไรนะ ไทเทไทเท นี่โหเปลี่ยนให้ยกสูงเป็นกระต่ายเลยครับนี่เป็นไงโอ้โหฝากช่อง Moment Racing ด้วยครับ นี่ตัวเองครับนี่ รีวิวครับวันนี้ก็มืดๆหน่อยครับมาทีหลัง
ได้เหรออย่างนี้ได้เหรอ
ฮะ
ได้เหรอ
ได้ดิ
แบบนี้ก็ได้
เดี๋ยวไปลงช่อง Moment Racing ด้วย
ก็กูได้แล้วนี่ไงได้2 คันพี่ไต
นี่อีกคันนึง
นี่รถพี่อะไร
มอไซค์ไอเฉาก๊วย
มีชื่อด้วย
ไอเฉาก๊วย
เฉาก๊วยไอ้สัส
เออ
โอ้โหชื่อก็ไม่น่าขี่เลยพี่
เฉาก๊วย
โอ้โห มีน้ำตาลทรายแดงด้วยปะเนี่ย
นี่แหละโห เกิดมาซ่อมกันเนี่ยบอกเลย
เขียนมาสอบ แบบนี้ก็ได้เหรอวะ
ได้ดิ
เออโอ้โหขนาดนี้ก็ต้องเอาลงให้แล้วแหละ
ครับผมนี่
ได้
ฝากลองช่อง Moment Racing ด้วยครับผม
โอ้โห
กด Like กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
โอ้โห
ตัวนะครับตัว
นี่ กู กลัวไม่รู้ไอ้สัตว์เดี๋ยวกูไปขึ้นรูปให้ด้วยปะเนี่ยไอ้เหี้ย